ค่ะก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะวันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 14 กันยายน 2566 คำทำนายนี้นะคะเป็นการทำนายโดยส่วนรวมไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะตอนนี้นะคะเรามาเริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะสี่ไม้เท้านะคะการงานนะคะมีความขยันมีความกระตือรือร้นนะคะนะธุรกิจส่วนตัวนะคะยังไปได้ดีอยู่นะคะราชินีดาบความเข้มแข็งความมุ่งมั่นนะคะจะทำอะไรนะคะคนวันอาทิตย์นะคะเรียกว่าต้องทำให้ได้ต้องทำให้สำเร็จใครบางคนอาจจะ เขาเรียกว่าความรับผิดชอบเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะโดยเฉพาะใครที่ทำประเภทลูกจ้างประจำนะคะมีความรับผิดชอบค่อนข้างจะเยอะแต่ทุกอย่างผ่านพ้นได้ด้วยความสามารถนะคะนะเขาเรียกว่าเป็นคนที่ถึกอึดนะคะอดทนนะคะคนแกร่งคนเก่งนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานในช่วงนี้คนวันอาทิตย์มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะหนึ่งถ้วยนะคะความรักความผูกพันนะคะอาหารการกินในช่วงนี้อุดมสมบูรณ์นะคะใครว่างงานตกงานมีโอกาสได้งานมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีเข้ามาให้มีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดีเข้ามาให้นะคะหนึ่งถ้วยเรียกว่าความโชคดีความสำเร็จนะคะนะธุรกิจประเภทร้านอาหารด้านบริการนะคะก็ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ3เหรียญนะคะด้านของ ใครที่เกี่ยวข้องกับ นายหน้านะคะนะจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครในช่วงนี้นะคะ เขาเรียกว่าความสำเร็จรออยู่นะคะมีโอกาสได้ซื้อบ้านใหม่ใครที่กำลังมองการซื้อบ้านนะคะนะเกี่ยวข้องกับหรือว่าการซื้อการขายนะคะในช่วงนี้นะคะนะจะพูดจะคุยเขาเรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะนะได้บ้านใหม่ได้ที่ใหม่ได้สิ่งใหม่ๆได้งานใหม่อย่าอยู่ว่างๆนะคะอย่าอยู่เฉยนะคะคนที่ว่างงานนะคะนะให้เขาเรียกว่าใช้ความเพียรพยายามใช้ความกระตือรือร้นนะคะนะก็จะได้รับข่าวดีนะคะในช่วงนี้นะคะจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครมักจะเกี่ยวข้องกับด้านร้านอาหารนะคะเรียกว่าการกินการทานอาหารเต็มโต๊ะมองโดยรวมและดีนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะคนมีคู่นะคะก็ยังเป็นความรักที่รักกันดีอยู่นะคะยังก็เรียกว่าความรักที่ยังต้องประคับประคองนะคะคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะบางคนนะคะ อาจจะมีแม่สื่อแม่ชักแนะนำชักจูงนะคะให้รู้จักได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะวันนี้โดดเด่นเรื่อง น้ำพักน้ำแรงหรือว่าลาภปากนะคะ ส่วนใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเสี่ยงได้ไหมเสี่ยงได้นะคะเลขมงคลนะคะจากไพ่ยิปซีมีเลข4013นะคะ4013นะคะ ต่อไปนะคะคนวันจันทร์ คนวันจันทร์5ถ้วยนะคะ5ถ้วยในช่วงนี้นะคะใครหลายๆคนนะคะกังวลใจบางสิ่งบางอย่างบางคนกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะ นะบางคนเขาเรียกว่า5ถ้วย1ถ้วยนะคะนะน้อยอกน้อยใจเรื่องความรักนะคะนะบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการพลัดพรากนะคะ อาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะนะอยู่กันคนละที่อยู่กันคนละจังหวัดหรือว่าอยู่บ้านเดียวกันทำงานสวนทางกันหรือเปล่านะคะเข้ากะไม่ตรงกันนะคะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะใครที่เครียดอยู่นะคะในช่วงนี้นะคะไม่ว่าเราจะกังวลสิ่งใดอยู่นะคะนะยิ่งเครียดยิ่งกินนะคะคนวันจันทร์นะคะเขาเรียกว่ากินแล้วหายเครียดนะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะอาหารการกินเขาเรียกว่าจะไป บางคนยิ่งเครียดจะไปเขาเรียกว่าจะไปลงกับของกินนะคะนะกินเยอะทานเยอะนะคะระวังเกี่ยวข้องกับพวกแป้งด้วยนะคะนะ1ถ้วย5ถ้วยระวังแป้งเบาหวานน้ำตาลนะคะที่จะเกิดขึ้นหรือบางคนท้องเสียท้องผูกได้ด้วยนะคะ10เหรียญนะคะใครกังวลเรื่องการเงินอยู่บ้างนะคะนะกังวลเรื่องการเงินรอคอยการเงินก้อนใหญ่อยู่หรือเปล่านะคะจะได้รับข่าวดีนะคะ1เขาเรียกว่า10ถ้วยขอโทษ10เหรียญนะคะบางคนมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่บางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะใครที่กำลังเดินเรื่องนะคะเกี่ยวกับการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะบางคนกังวลใจไปก่อนนะคะ5ถ้วยขึ้นมาเป็น center นะคะนะเขาเรียกว่ากังวลใจไปก่อนกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะจะขายได้ไหมจะได้เงินในสิ่งที่หวังไหมนะคะแต่ยังไงนะคะก็เรียกว่าคุณจะได้รับข่าวดีนะคะธุรกิจส่วนตัวนะคะจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ The Lover นะคะความสุขเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะในช่วงนี้นะคะใครหลายๆคนนะคะจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครในช่วงนี้ก็เรียกว่ามักจะเกี่ยวข้องกับด้านร้านอาหารนะคะอาหารการกินเต็มโต๊ะเต็มตู้เย็นนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะนะบางคู่อาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะอยู่คนละที่นะคะอยู่ในช่วงของการพลัดพรากนะคะกังวลใจน้อยอกน้อยใจคนรักคู่ครองนะคะหวาดระแวงคนรักคู่ครองกลัวคนรักคู่ครองแอบไปมีคนโน้นคนนี้นะคะความรู้สึกนะคะมันเป็นความรู้สึกของเรานะคะยังไงก็ยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะนะ10ถ้วย10เหรียญนะคะ นะความคิดของเราอาจจะกังวลไปก่อนนะคะก็ได้ด้วยนะ ส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะบางคน เพิ่งจะเจออยู่ในห้วงของความรักนะคะนะเพิ่งจะปิ๊งนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะมีโชคมีลาภจากบ้านเลขที่นะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข5106นะคะ5106นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะเป็นอย่างไรดูซิ คนวันอังคาร5ถ้วยนะคะกังวลใจบางสิ่งบางอย่างนะคะกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะนะเครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินอยู่หรือเปล่านะคะ2เหรียญ2เหรียญ5ถ้วยนะคะการเงินหมุนติ้วๆเลยนะคะเขาเรียกว่าหมุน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 นะคะเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะได้มาจะไปหรือมีโอกาสหยิบยืมนะคะหรือมีโอกาสกดบัตรเครดิตได้ด้วยเหมือนกันนะคะ3เหรียญนะคะแต่ก็จะการเงินไม่ถึงกับขาดมือนะคะ3เหรียญเข้ามานะคะธุรกิจส่วนตัวยังมีลูกค้าเก่าๆนะคะยังมีลูกค้าประจำนะคะยังแวะเวียนกลับมานะคะนะเขาเรียกว่าการเงิน ลูกค้าประจำนะคะไม่ขาดนะคะนั้นในช่วงนี้ขอให้ใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะคนวันอังคารนะคะคำพูดของเรามีเสน่ห์นะคะ นะจะพูดจะคุยนะคะจะติดต่อกับใครนะคะเป็นตอนที่เราพูดลูกค้าจะชอบนะคะโดยเฉพาะคนที่ทำงานประเภทการค้าการขายนะคะขอให้พูดดีนะคะนะพูดดีๆกับลูกค้าลูกค้าชอบนะคะนะเขาเรียกว่า คำพูดของเรามีเสน่ห์นะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะอารมณ์ผันผวนแปรปรวนกลับไปกลับมาเดี๋ยว คิดมากเดี๋ยวคิดดีเดี๋ยวคิดมากเดี๋ยวคิด เขาเรียกว่ากังวลนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะของคนวันอังคารนะคะระวังเกี่ยวข้องกับ ท้องเสียท้องผูกนะคะหรือบางคนปวดตามไหล่ตามบ่าหรือบางคนอยู่ในช่วงของหมอนัดตรวจเช็คสุขภาพกังวลใจเกี่ยวกับสุขภาพของตัวเองได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะความรักของคนมีคู่ครองบางคู่นะคะอยู่ในช่วงของการพลัดพรากอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะนะอยู่กันคนละที่นะคะอยู่กันคนละอำเภอหรือบางคนอยู่บ้านเดียวกันทำงานสวนทางกันนะคะเข้ากะ สวนทางกันหรือเปล่านะคะนะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะก็อาจจะน้อยอกน้อยใจคนรักคู่ครองนะคะ ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของคนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะบางคนอาจจะเขาเรียกว่าโสดไม่จริงหรือเปล่านะคะอาจจะมีบางสิ่งบางอย่าง ยังไม่อยากเปิดเผยนะคะปกปิดนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันหรือบางคนอาจจะ คนที่เราคบอยู่นะคะอาจจะมีเจ้าของก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะนะจะได้จาก ความฝันนะคะฝันอะไรเอามาแปลงเป็นตัวเลขได้นะคะส่วนเลขมงคลจากพระยิปซีมีเลข5 2 3 2นะคะ5 2 3 2นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะเป็นอย่างไรดูสิ คนวันพุธนะคะ Wheel of Fortune นะคะดวงจะมีความโชคดีนะคะนะเป็นไพ่ลัคกี้นะคะเขาเรียกว่า จะได้อะไรแบบฟลุกๆนะคะได้งานแบบฟลุกๆได้เงินแบบฟลุกๆได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงดวงของเรากำลังจะมีความโชคดีนะคะน่าจะเป็นเขาเรียกว่าจะเป็นไปตามกงล้อนะคะจะบางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะในช่วงนี้มีโอกาสเกี่ยวข้องกับการซื้อที่ดินนะคะการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะรวมทั้งมีโชคมีลาภนะคะจากการเสี่ยงดวงนะคะได้ด้วย นะคะใครเจ็บป่วยไม่สบายอาการป่วยก็จะดีขึ้นนะคะ โหยดวงดีคนวันพุธนะคะราชินีเหรียญนะคะ Wheel of Fortune นะคะการเงินนะคะผู้หญิงผิวขาวนะคะจะนำความสำเร็จมาให้นะคะธุรกิจส่วนตัวนะคะก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ5ไม้เท้าการงานในช่วงนี้อาจจะมีการแข่งขันการค่อนข้างจะสูงนะคะนะแต่เราก็สู้ได้นะคะใครที่ทำประเภทเดียวกันกับเราใครที่ทำงานทางด้านประเภทรวมทีมรวมกลุ่มลูกจ้างประจำนะคะระวังเพื่อนร่วมงานนะคะหรือแม้กระทั่งกับคนใกล้ตัวก็ต้องระวังนะคะกับลูกค้านะคะมีโอกาสมีปากเสียงนะคะเขาเรียกว่าการความคิดเห็นที่สวนทางนะคะ เถียงกันไปเถียงกันมานะคะได้ด้วยนะห้าไม้เท้าขึ้นมาโดยส่วนมากแล้วจะมี ปากเสียงนะคะนะยังไงเราก็ต้องระวังนะคะ Judgment นะคะคำพิพากษานะคะนะเทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะใครรอคอยสิ่งใดอยู่นะคะเรียกว่าตัดสินแล้วนะคะดวงของเราจะมีความโชคดีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไพ่แห่งการหลุดพ้นนะคะหลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจากความเครียดหลุดพ้นจากความทุกข์ใจทรมานใจนะคะ เขาเรียกว่า ดวงของเรากำลังจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีทุกอย่างจะ สำเร็จนะคะในสิ่งที่เราคาดหวังหรือว่าใครบางคนก็เรียกว่ารอบคอบมากขึ้นด้วยนะคะในช่วงนี้นะคะความละเอียดความรอบคอบนะคะ ส่วนทางด้านของความรักของคนโสดมีโอกาสพบรักแบบเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะคนที่มีคู่ครองนะคะในช่วงนี้ก็ยังเป็นความรักที่ยังรักกันดีอยู่นะคะประคับประคองกันไปนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะมีโชคมีลาภได้จาก โฉนดที่ดินนะคะหรือว่าบ้านเลขที่นะคะเสี่ยงกับผู้หญิงผิวขาวนะคะจะให้ความสำเร็จกับเรานะคะ เลขมงคลจากไพ่24นะคะมีเลข0050นะคะ0050นะคะ ต่อไปคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ ราชินีเหรียญนะคะ การเงินนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะ คนวันพฤหัสในช่วงนี้นะคะ ใครรอคอยเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะนะผู้หญิงผิวขาวจะนำความสำเร็จมาให้ หรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ได้ด้วยนะคะนะใครที่กำลังเดินเรื่องนะคะ เกี่ยวกับการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคาร3เหรียญนะคะนะนายหน้าการพูดการคุยการติดต่อการเจรจานะคะเขาเรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ ธุรกิจส่วนตัวจะมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำยังแวะเวียนกลับมานะคะ ในช่วงนี้คนวันพฤหัสขอให้ใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะนะคุณเป็นคนมีเสน่ห์ในคำพูดนะคะ จะพูดจะคุยเขาเรียกว่าคนฟังชอบนะคะ ยิ่งพูดดียิ่ง สร้างเงินให้กับเรานะคะ โดยเฉพาะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับการค้าการขายนะคะนะหรือว่าในหน้าพวกนี้นะคะเขาเรียกว่าคำพูดมีเสน่ห์นะคะ นะการเงินดีนะคะ แต่คุณก็มีโอกาสเสียเงินก้อนนะได้เงินมาคุณก็เสียก็เงินได้ด้วยนะคะ5เหรียญนะคะ แต่ยังไงก็มีเงินเข้ามาก็ไม่เป็นไรนะคะ อาจจะบางคนอาจจะเคลียร์หนี้เคลียร์สินโน่นนี่นั่น หรือว่าการลงทุนก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ราชินีไม้เท้าการงานการเริ่มต้นงานใหม่นะคะนะการทำสิ่งใหม่ๆใครว่างงานตกงานอย่าอยู่เฉยนะคะจะได้งานนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองก็ยังเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะคนโสดนะคะนะจะโฟกัสเรื่องการงานนะคะแล้วก็การเงินซะมากนะคะ ส่วนโชคลาภนะคะมีโชคมีลาภนะคะเลขมงคลนะคะจากไพ่ยิปซีมีเลข0350นะคะ0350นะคะ ต่อไปนะคะคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะโห5เหรียญคนวันศุกร์นะคะมีดวงเสียเงินนะคะ นะเขาเรียกว่า มีโอกาสเสียเงินก้อนได้ด้วยหรือบางคนอาจจะเขาเรียกว่าใบบินใบเสร็จค่าโน่นค่านี่นะคะมารออยู่หน้าประตูนะคะ นะแต่คุณก็มีเงินใช้อยู่นะถึงจะเสียคุณก็ไม่ซีเรียสนะคะนะบางคนมีดวงเดินทางอาจจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะ บางคนนะคะเขาเรียกว่า The Fool The Fool พวกนี้นะคะนะจะเดินทางไปไหนนะคะไม่ได้วางแผนว่าจะซื้ออะไรสิ่งใดนะคะนะเห็นปุ๊บก็ซื้อแบบไม่ได้วางแผนไม่ได้ตั้งใจก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เจ้าชายถ้วยมีดวงเดินทางไปในสถานที่ บางคนอยากไปวัดนะคะอยากไปทำบุญอยากไปปฏิบัติธรรมอยากไปสวดมนต์นะคะอยากไปขอพรนะคะนะหรือบางคนสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่กับบ้านในช่วงนี้คนวันศุกร์นะคะสติปัญญาความละเอียดความรอบคอบมากขึ้นนะคะนะนิ่งๆได้ดีมากขึ้นนะคะเกี่ยวกับ ความรู้สึกนะคะนะชอบสวดมนต์บางคนนะคะชอบนั่งสมาธินะคะสี่ไม้เท้านะคะการงานนะคะก็ยังมีความมั่นคงดีนะคะ ใครที่กำลังมองนะคะ เกี่ยวกับการซื้อบ้านใหม่บางคนมีโอกาสซื้อบ้านใหม่นะคะการเงินอาจจะหมดไปกับส่วนตรงนี้ได้ด้วยนะคะ5เหรียญ4ไม้เท้านะคะนะการก็เรียกว่าการ ซื้อทรัพย์สินบางสิ่งบางอย่างนะคะส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะระวังการเดินสะดุดหกล้มชนโน่นชนนี่ฟกช้ำดำเขียวนะคะด้วยความไม่ระวังหรือบางคนอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะนะก็ยังเป็นความรักที่ดีส่วนคนที่เป็นโสดนะคะก็ยังอยากจะชิลๆสบายๆไม่ยึดติดไม่ยึดมั่นอะไรกับใครนะคะในช่วงนี้จะโฟกัสเรื่องการงานแล้วก็การเงินซะมากกว่านะคะโชคลาภมีโชคมีลาภได้นะคะแต่คนวันศุกร์ต้องเสี่ยงเลขแปลกๆเลขเรียงเลขเบิ้ลนะคะ เลขมงคลนะคะจากไพ่24นะคะมีเลข5004นะคะ5004นะคะ ต่อไปนะคะคนวันเสาร์ วันเสาร์เป็นอย่างไรนะคะ คนวันเสาร์7ไม้เท้าความขยันความกระตือรือร้นนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะนะก็เขาเรียกว่ามี ความมุมานะนะคะนะทุกอย่างนะคะจะผ่านพ้นไปได้ด้วยความสามารถใครว่างงานตกงานมีโอกาสได้งานหรือใครที่ทำอยู่แล้วมีโอกาสปรับเปลี่ยน เงินเดือนได้ด้วยนะคะ นะใครว่างงานอย่าอยู่เฉยๆนะคะ ราชินีเหรียญนะคะจะได้รับ ข่าวดีนะคะเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะผู้หญิงผิวขาวจะนำความสำเร็จมาให้นะคะ หรือใครที่บางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะในช่วงนี้นะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะ Judgment คำพิพากษานะคะนะกังวลสิ่งใดอยู่นะคะเราก็จะ หลุดพ้นจากความทุกข์นะคะหลุดพ้นจากความเครียดนะคะเขาเรียกว่าเทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะนะความสำเร็จนะคะรอคอยสิ่งใดนะคะหรือใครมีคดีความคดีความก็จะสิ้นสุดลงศาลก็จะยกฟ้องนะคะแต่เราต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายนะคะถ้าเราผิดเราก็ต้องโดนลงโทษนะคะจากบุญและก็กรรมที่ทำมา แบบตัดสินแบบยุติธรรมที่สุดนะคะตัดสินจากเบื้องบนนะคะนะเขาเรียกว่าตัดสินจากเทวดานะคะตัดสินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนะในช่วงนี้นะคะคนวันเสาร์นะคะเขาเรียกว่า ละเอียดและก็รอบคอบมากขึ้นนะคะกับการบางคนนะคะคิดถึงอดีตนะคะคิดเขาเรียกว่าปลงกับอดีตคิดทบทวนอดีตคิดทบทวนในสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะรอบคอบมากขึ้นนะคะโอ้ยหนึ่งเหรียญดวงเฮงเห็นไหมคะหนึ่งเหรียญ Judgment ราชินีเหรียญเขาเรียกว่าพิพากษาแล้วนะคะนะจะได้รับข่าวดีนะคะนะคนดวงเฮงนะคะจะหยิบจะจับจะค้าจะขายจะพูดจะคุยนะคะความสำเร็จรออยู่มีโชคมีลาภแบบคาดไม่ถึงได้ด้วยนะคะหนึ่งเหรียญนะคะ นะเสี่ยงกับผู้หญิงผิวขาวบางนะคะจะให้ความโชคดีกับเรานะคะ ความรักนะคะของคนวันเสาร์นะคะมีโอกาสมีบุตรนะคะแบบคาดไม่ถึงบางคนนะคะคำว่าโชคลาภอาจจะเป็นบุตรก็ได้นะคะนะเขาเรียกว่า โชคลาภไม่ได้หมายความว่าจะต้องถูก เสี่ยงโชคเสมอไปนะคะนะมันมีก็มีเข้ามาได้หลายอย่างนะคะใครที่อยากมีบุตรหลานบริวารนะคะมีโอกาสมีลูกนะคะหรือใครที่เป็นโสดมีโอกาสพบรักแบบ เจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บได้ด้วยนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลจากพระยิปซีนะคะมีเลข7001นะคะ7001นะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายของคนเกิดทั้ง7วันเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ